การทรงตัวก็ ตั้งเป็นโน้ต สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ชาว RC Helicopter ทุกๆ คนนะครับ ก็ วันนี้ผมก็มาบินส่งงานนะครับ กับตัว Goblin 500 ซึ่งลูกค้าซื้อเป็นมือ 2 ไปแล้วก็ไปบินตกนะครับ มีความเสียหายก็ในส่วนของขาสกี ซึ่งผม เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับ แต่ขาสกีเนี่ยผมจะใช้เป็นของ ALZRC ของ 505 Devil นะครับ เอามาใส่ด้วยกันได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องแปลงนิดนึง ก็มีเจาะรูเพิ่มนะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับ ซึ่งมันจะมีขนาดความยาวไม่เท่ากัน แต่ก็ ทำได้แล้วนะฮะ แล้วก็ ใช้วิทยุเป็น T6J นะครับ วิทยุเป็น T6J ในการบินนะฮะ ลำนี้ ก็สิ่งที่จะต้องเปลี่ยนนะครับ ก็จะมี blade นะครับ ซึ่งลูกค้าซื้อมาเองแล้วก็ ขาสกี แต่ส่วนของชุดหางก็ไม่มีความเสียหายอะไรเลยนะฮะ แล้วก็มาปรับตั้งค่าเซตใหม่ แล้วก็ arm servo มันมีหักไปตัวหนึ่งนะครับ ผมก็มาปรับ ตัว ขาลิงก์ทั้ง 3 ตัวนะครับ ให้มันมีความยาวเท่ากัน เพื่อว่าที่ว่าจะได้บินเวลาบินเนี่ยมันจะได้หมุนอยู่ในแกนนะครับ แล้วก็ตั้ง sub trim ให้มันบินหมุนอยู่ในแกนนะครับ ฮอที่บินหมุนอยู่ในแกนเนี่ยมันจะทำให้ฮอเนี่ยมันรักษา เสถียรภาพในเรื่องของการบินนะครับ เวลาเราหันหัวไปทางไหนฮอมันก็จะ ไม่หลุดนะฮะ คือมันก็จะทรงตัวได้ แต่เราก็ควบคุมด้วยนะครับ เวลาที่เราควบคุมอ่ะเราก็จะควบคุมได้ ไม่ยากสักเท่าไหร่นะฮะ ก็จะง่ายขึ้นนะครับ ก็สำหรับลำนี้ก็มีกล่องเป็น K-bar เหลืองนะครับ กล่องเป็น มินิ K-bar เหลืองนะครับของลูกค้านะครับ ติดมากับลำอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ servo ยกพีเป็น KST DS 589 MG นะครับ ตัวนี้เป็น 8.4 เป็น high volt นะครับ แล้วก็ servo กันหางเป็น BK Servo นะครับ เป็นตัวที่ใหญ่ พอๆกับตัวยกพีชนะครับ อันนี้คือไซส์ 500 นะครับ แล้วก็ มอเตอร์นะครับ เป็นของ คอมพาร์ตนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 1,200 kV นะครับ มอเตอร์ตัวนี้ แล้วก็สุดท้ายก็คือ speed ก็จะใช้เป็นของไอนะครับ100รู้สึกว่าจะเป็น100 ตัวนี้100น่าจะสัก120 แอมป์นะครับ ก็เซต วิธีการเซตของ Speed Ice กับ Speed Hobbywing จะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็น Speed Ice เนี่ยเราต้องมาตั้ง throttle มาอยู่ตรงกลาง แล้วเราก็ตั้งบวกกับลบเนี่ยช่อง3เนี่ยให้เป็น0ที่ก่อนนะครับ แล้วเราค่อยไล่ขึ้นไปหาตำแหน่งของเสียงที่ดังนะครับ ทั้งขึ้นแล้วก็ลงเราถึงจะ calibrate ได้ แต่ว่า Hobbywing เนี่ยการ calibrate เนี่ยก็คือเอา stick ขึ้นให้สุดนะครับ พอได้ยินเสียงแล้วก็เอาลงนะครับ ซึ่งจะเซตไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็แบตใช้เป็นตัว ของเจนนะครับ 3,300 มิลลิแอมป์ 6 เซลล์ นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปชมคลิปการบินกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้บอกได้เลยว่าบินดีมากแล้วก็ไม่มี vibration เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาบินทดสอบกันนะครับ กับ Goblin 500 นะครับ ของลูกค้านะครับ ที่ทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวดูเลยนะครับ บิน hop เดินทางนะครับ บินหมุนในทางขวานะครับ หมุนทางซ้ายบินแบบเป็น hop เดินทางนะครับลำนี้ ใช้วิทยุเป็น T6J นะครับ T6J หมุนอยู่ในแกนเลยนะฮะ ดูนะครับ เฮ้ยมดว่ะ หมุนอยู่ในแกนดีเลยนะฮะ การทรงตัวก็ ตั้งเป็น nose in นะครับ โอเคครับ บินได้ดีมากๆเลยนะครับ ก็ลำนี้ก็บินส่งงานให้กับลูกค้านะครับ ลำนี้ ก็ถือว่าบินได้โดยแบบไม่มี vibration นะครับ แล้วก็หมุนอยู่ในแกน การที่ฮอหมุนอยู่ในแกนเนี่ย ก็คือทำให้ฮอเนี่ยมีการทรงตัวได้ดีนะครับ ไม่ว่าเราจะหมุนหันหัวไปทางไหน ฮอมันก็จะรักษา เสถียรภาพในเรื่องของการบินนะครับทำให้เราควบคุมฮอได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็สำหรับในวันนี้ฝากกด Subscribe นะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ กับ Protos 380 นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ